สวัสดีจ้า อัปเดตในเรื่องของจิ้งโก่งนะคะ เริ่มเห็นปีกหลายตัวแล้วล่ะกำลังทยอยทยอยนะ ในบ่อนี้ปริมาณประชากร ของจิ้งโก่งเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว ลงแผงไข่เพิ่มเพื่อที่จะเป็นที่หลบซ่อนให้สำหรับเขาถอดคราบนะ แล้วก็จะมีให้ใบกล้วยด้วย เมื่อเช้าลงใบกล้วยไป แป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงเพื่อนเกลี้ยง นะ แล้วก็เราก็ลงอาหารตามด้วย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องระวังเป็นอย่างมาก ถ้าขาหลุดก็ขาหลุดช่วงนี้ พอติดปีกรอดก็คือรอดนะนะคะ เปอร์เซ็นต์ภายในบ่อนี่ยังแข็งแรงดี บ่อก็จะโรกๆหน่อย ตอนนี้ไม่ทำความสะอาดใดๆนะ หากว่าท่านไหนที่ชอบทำความสะอาดบ่ออะช่วงที่โก่งกำลังติดปีกอย่าไปกวนนะคะ ปล่อยเข้าไปรกก็ปล่อยไปอย่างนั้น ถ้ากวนบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเกิดโรคเครียดขาหลุดได้ ก็ปล่อยไปเลยค่ะ แล้วก็รอเก็บทีเดียว นะ โก่งเนี่ยจะเป็นโก่งรุ่นสุดท้ายที่ เลี้ยงหน้าหน้าเขาเรียกว่าฤดูมรสุมแล้วกันนะ หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าหนาว การเลี้ยงโก่งหน้าหนาวใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ รวมๆสามเดือนเลย แต่ก็มันก็ยังดีกว่ามันเลี้ยงไม่ได้เนาะ